ราตรีสวัสดิ์หรืออาจจะไม่สวัสดิ์สำหรับคุณในคืนนี้ กระผมจะมาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผมเอง เรื่องที่ทำให้ผมไม่กล้าเปิดตู้เสื้อผ้าอีกเลย คุณเคยได้ยินเสียงลมหายใจไหม ลมหายใจที่ไม่ได้มาจากคุณ มันเริ่มจากคืนหนึ่ง คืนที่ฝนตกหนัก ลมพัดแรง ผมนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย หูแว่วได้ยินเสียงแปลกๆ ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงลมหลอดผ่านหน้าต่าง แต่พอลองเงี่ยหูฟังดีๆ มันมาจากตู้เสื้อผ้า เสียงเหมือนคนกำลังหายใจ หายใจรวยริน ราวกับกำลังทรมาน ผมตัวแข็งทื่อ ขนลุกซู่ หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา ผมพยายามบอกตัวเองว่าคิดไปเองว่าเป็นเสียงลม แต่เสียงนั้นมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีใครบางคนหรืออะไรบางอย่างอยู่ในนั้น ผมตัดสินใจลุกจากเตียงอย่างช้าๆ มือสั่นเทาขณะค่อยๆ เอื้อมไปเปิดไฟ ทุกอย่างเงียบ ไม่มีอะไร ผมเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า ค่อยๆ แง้มประตู ไม่มีอะไร มีแค่เสื้อผ้าของผม แต่ทันใดนั้น ผมได้กลิ่น กลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นศพ ผมรีบปิดประตูตู้ และได้ยินเสียงกระซิบ อย่าเปิด ผมวิ่งออกจากห้องแทบไม่คิดชีวิต คืนนั้นทั้งคืน ผมไม่ได้กลับเข้าไปอีกเลย เช้าวันต่อมา ผมตัดสินใจเปิดตู้เสื้อผ้าอีกครั้ง เสื้อผ้าทุกชิ้นยังอยู่ แต่ผมเจอเส้นผมยาวสีดำติดอยู่กับไม้แขวนเสื้อ เส้นผมที่ไม่ใช่ของผม และมันยังมีกลิ่น กลิ่นเดียวกับเมื่อคืน คุณเชื่อไหมว่าบางครั้งสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาจจะอยู่ใกล้เรากว่าที่เราคิด บางทีมันอาจจะกำลังมองคุณอยู่ในความมืด เรื่องของผมยังไม่จบ เพราะผมยังไม่รู้ว่าเจ้าของเส้นผมนั้นต้องการอะไร และทำไมถึงเลือกตู้เสื้อผ้าของผม คืนนี้คุณลองฟังเสียงรอบตัวคุณให้ดี เผื่อว่าคุณจะได้ยินเสียงลมหายใจในตู้เสื้อผ้า